สาวสตีลังกาขึ้นมาเทิง ยอดเขาพี่จ้ะ เขาตั้งแล้วเมื่อย เรานั่งเฮ็ดโกโซอยู่
นั่งเฮ็ดหน้าเล่มเล่แล้วกดมือถือไปหาผู้สาว โอ้ยเนาะอย่างต่อไป อย่างต่อคือจื้อไว้ละ
โอ้ยงืดลาย แต่ตีลังกาลงหมองเก่า ขี่ข้อเขาเติ้ง ซาซาตีลังกาขึ้นไปมุ้ย ไปยืนนั่งเทิงคน ไง พูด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 เขาจะสิไปต่ออยู่เด้ งุดหลายขนาดเศร้าหับหับนี่สิไปต่ออยู่ เจ้าสิเอาจอยเป็นไดเท้าข่อยว่ามีเหี่ยวมีแห้งน้ำเจ้าละได้ งุดหลาย เฮ้ย ตอนนี้ก็จ้อยขี่แห้งได้บักแตงติดดากแล้ว แกะบ่ออกละอื้อ ต้องสิย่างขึ้นไปอีกอยู่ ไม่ไหวเลยได้ไม่ไหวเลยได้ปล่อยถิ่นผู้เดียวได้ เอาไปโผดได้เถอะ ใครเอาจะไปโผดได้ ใครไม่ไหวละ มันเมื่อยมันย่างขึ้นมาออกสูงเลยมันขึ้นเขาเลยด้วยนี่จ้ะ กระเบื้องเตี้ยทางมันสั้นไปไหนตีลังกาขึ้นมานะ พูด ไปสิขึ้นไปอีกอยู่ เงืดเล่ายืนขึ้นไปและยืนคำแอลเฮ็ดหนาเล่มเล่เศร้าหาบหาบอยู่ โอ้ย ซอซ่ากับพระบานหมาหว่อแล้ว เมื่อยเศร้าหาบหาบน้ำลายเฮยหยดหยด เข่าก็ว่าอะไรกิน กินแต่มื้อเช้านี่ซุกี้ นี่แต่แต่ผัก โอ้ย มันก็บ่ได้มีพลังงานหลายโพดโพเนาะ ตกเที่ยงมาสี่โมงห้าโมงแล้ว ถ้ากินยังอีกอยู่ รตีการลิงการทวนไปแล้ว ซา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 ก็คำต้นไม้ทุกต้นที่ยางผ่านจ้ะ บ่ไหวแล้ว เงือเถ่าถูเติงแน่ ตัวสิย่างก็ถวยรางวัลติท้อ โอ้ย ตาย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  สละสละแน่เห็นสนแล้ว โอ้ย โอ้ยเฮ็ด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  พูนเฮ็ดเฮ็ดตีลังกาให้สาวซ่าน่ะ <laughs> บ่สนนะจ๊ะ มันบ่สนทางสั้นทางบ่สั้นเด้ สาวซ่าเห็นเฮ็ดดอกหนึ่ง ตีลังกาเลย โอ้ยมุดเจ้างุดลาย อย่าเฝ้าเด้อสาวซ่าตีลังกาลงโน่นแล้ว ไม่
เห็ดอะไร รู้ไหมอยู่ในโขดหิน โอ้ตีลังกาไวๆ
เฮ็ดกินได้ตัวนี่เฮ็ดผึ่งตัวนี้พออยู่แม่ โอ้ย พวด เท้าเติ้งสิไปใส่กับไปโลดเด้อ นำหาข่อยเอาโลดเด้อข่อยหาเห็ดก่อน โอ้ยอันนี้เห็ดไตเบียอันนี้เห็ดไตเบียเอาจ้ะ เห็ดไตเบียไม่เอา เอาเห็ดเผิงเห็ดไตเบียบ่เอา ตีลังกาขึ้นโน่นต่อไปหมู่เจ้า เฮ็ดบักดอกใหญ่ต้นทนเลย ทำต้องเล่า เล่าใส่ พูดเติง หางึดเล่าหลาย พูดแล้วยืนอยู่พูด ซาซาได้เห็ดดอกหนึ่ง เอาไปหมกใส่ผักอีตู ใส่น้ำผงชูรสปลาแดกนัวๆน้ำมูเจ้าเนาะใส่ว่ากินปลาแดกแล้ว โอ้ใส่โซยุนัวๆก็ได้อ่ะ โอ้ยเศร้าหับหับ เมียหลายเศร้าหับหับ
Du hues Kummerprogramm. Nee, du hues Kummerprogramm, diskutéier net. Dir sollt sëtze bleiwen an net do ronderëm.
เฮาเติง look, I find good mushroom. Yeah yeah that is good one. Can eat. เห็ดเผิ่งเราเราบ่รู้จ้าเขาตรงเราบ่รู้ เราจะว่ากินบ่ได้กินบ่ได้